เอาละค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะภัทรวรินทร์ก็มานั่งกับคุณเก่งคุณปุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ทั้งสัองท่านเป็นเจ้าของร้านนะคะ
บ
คุณโตซีฟู้ดแอนด์กริลนะคะ คุณเก่งคุณปุ้ย คุณโตเป็นใครคะ <laughs> คุณโตเป็นใครคะ
<laughs> ครับคำถามนี้จะเป็นคำถามที่ได้ยินบ่อยมาก
ค่ะ ใช่
คุณโตเป็นหุ้นส่วนหนึ่งในพวกเราสี่คนนะครับ
เป็นหุ้นส่วนเดิน ค่ะ ก็มี3คนสี่แล้วสี่คนสี่คนค่ะ
เป็นสี่คนครับทั้งหมดสี่คนนะฮะ
อันนี้คือก่อนแรกนะคะ เขาบอกว่าอาหารข้างหน้าเมย์เนี่ยแบบมันดูอลังการการตามาก และดูน่ารับประทานมากๆ ห้ามใจตัวเองไม่ได้อยากชิมมากเราเริ่มจากจานแรกก่อนไหมคะอันนี้ค่ะ
ยินดีครับเชิญเลยครับ
เป็น คือ
เป็นเนื้อปูหล่นครับ
เนื้อปูหลนซึ่งขอโทษนะคะ
ฮะ
เนื้อปูเป็นชิ้นๆอันๆเป็นดุ้นๆเลย น่ากินมาก และอันนี้คือ อส่วนกรอบ
อส่วนกรอบ
แต่ที่นี่ใส่กระเทียม
ครับ
อันนี้เป็นสูตรของใครอะคะ
เป็นสูตรของทางร้านเราโดยตรงที่จะให้เกิดความแตกต่างขึ้นมา
นะคะ อันนี้คือปลาทอด
ปลากระพงทอดน้ำปลาใช่ครับ
ปลากระพงทอดน้ำปลา แต่ขอบอกว่าน้ำจิ้มที่นี่นะคะ แซ่บมาก เห็นมันแหว่งๆไปนี่เพราะว่าเมย์ เล่มไปเรื่อยๆนะคะแต่อันนี้ก็คือ
ต้มยำทะเลเผามะพร้าวอ่อนกุ้งเผามะพร้าวอ่อนครับ
กุ้งเผามะพร้าวอ่อน คือเมย์อยากจะบอกว่าเวลาเราสั่งต้มยำจากที่อื่น มันจะมีกุ้งประมาณวิญญาณกุ้งหรือว่าหางกุ้งเศษๆนี่กุ้งตัวใหญ่ๆดูสิคะท่านผู้ชมตัวใหญ่ๆเบ้งๆ เห็ดนี้กินไปแบบว่าถึงพรุ่งนี้เลยเยอะมาก ขอลองทาน ถูกต้อง นี่แหละถูกต้องแล้วร้านนี้คืออยากแนะนำที่สุดคือ
ปูทะเลผัดพริกไทยดำครับ
ปูทะเลผัดพริกไทยดำ ทำไมปูทะเลผัดพริกไทยดำที่นี่ถึงอร่อย
เพราะเราถึงเครื่องจริงๆ
ถึงเครื่องจริงๆ
ถ้าคุณเคยกินที่ไหนมาคุณรู้ร้านที่นี่ถึงเครื่องที่สุด
คุณปุ้ยเคยบอกว่ากินแล้วเผ็ดจัดจ้านใช่ไหมคะ
นะรสชาติจะจัดจ้าน
เผ็ดจัดจ้านไม่ใช่แบบว่าแค่เผ็ดข้างนอกแต่นี่เผ็ดเข้าไปถึงข้างในเลยใช่ไหมคะและอันนี้ก็แมงกะพรุน
ครับ ครับยำแมงกะพรุน
แม งยำแมงกะพรุนแต่ว่าเมื่อกี้นี่ลองทานแล้วมันรสชาติมันก็นัวๆแบบจีนๆมีน้ำมันงาใช่ค่ะ
เป็นใส่น้ำมันงาใช่ครับผสมน้ำมันงา
of course ที่นี่นะคะกุ้งเผาขาดไม่ได้ร้านอาหารทะเลเผาก็ต้องมีกุ้งเผาซึ่งตัวสดๆเป็นๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นก่อนแรกนะคะอยากถามว่าทำไมถึงมาเปิดร้านอาหารทะเล
ด้วยความชอบส่วนตัว
ค่ะ
ของเราทั้งสองคนซึ่งได้เดินทางไปเกือบทั่วประเทศแล้วเอ๊ะทั่วทั้งประเทศเลยแล้วก็
ทั่ว ทั้งประเทศและประเทศไทยทั้งประเทศ
ใช่ ก็ชื่นชอบอาหารทะเลเป็นพิเศษ
ค่ะ
นะครับก็เลยมีความคิดที่อยากจะเปิดร้านเป็นของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็เลยได้เจอหุ้นส่วน
ค่ะ
นะครับก็จึงได้เป็นที่มา
ก่อนที่อยากจะเปิดทำไมต้องเปิดร้านของตัวเองไปกินที่อื่นไม่ได้เหรอคะ หรือว่ารสชาติที่อื่นไม่โดน
คือรสชาติของเราเนี่ยคือผมเป็นคนชอบทานอาหารอร่อย
ค่ะ
เรากินอะไรอร่อยมาเราอยากให้คนอื่นได้ทานแบบที่เรากินบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือเป็นเหตุผลที่ว่าพอเราเจอ เชฟเจอพ่อครัวที่ฝีมือดีเนี่ยเราก็เลยดึงเข้ามา
เราก็แบบว่าไม่เอาไม่แบ่งให้คนอื่นเอามาเป็นของเราคนเดียวเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เลยมาเปิดร้านเพื่อให้คนอื่นได้กินแบบเราแบบรสชาติเดียวกับเรา
<laughs> เปิดละ นี่เชฟเราไปเจอที่ไหนอะคะ
ก็เป็นภัตตาคารเป็นเชฟระดับภัตตาคารมา
เป็นภัตตาคา รหนึ่งซึ่งเราก็ดึงเขามาตรงนี้แล้วนะคะร้านอาหารตรงนี้อยู่ที่
ใช่ รามอินทรา14ครับหรือซอยมายาลา
รามอินทรา 14แล้วมันเข้าได้จากอีกด้านหนึ่ง
เข้าทางเกษตรนวมินทร์ได้ครับผม
เข้าทางเกษตรนวมินทร์ได้และที่เด็ดที่สุดนะคะเขาบอกว่าร้านเนี่ยเวลามาถึงมันไม่เหมือนร้านซีฟู้ดทั่วไปที่มันจะเป็นแบบ มีบ่อน้ำแล้วก็มาดูปูมันเป็นร้านที่น่ารักขาวๆแล้วก็ได้ข่าวว่า 2 ทุ่มปิดไฟแล้วใช่ไหมคะเป็นแบบสลัวสลัวทานอาหารทะเลไปดื่มจิบเบียร์อะไรกิ๊บเก๋ไปได้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
และที่สำคัญนะคะร้านนี้นะคะถ้าไม่มีเวลามากินที่ร้านนี้ ที่นี่มี
Delivery
Delivery นะคะใครสนใจสามารถโทรมาเบอร์อะไรคะ
081
081
927
927
6968
6968 นะคะ
ครับหรือ 02 943
02 943
6085ครับ
6085 ถ้าหากว่าส่งในซอยนี้คือฟรี
ครับ ครับผมใช่
แต่ถ้าออกนอกเขตก็คือ
ก็เป็นตามระยะทางครับ
แต่แนะนำนะคะท่านผู้ชมนะคะมาที่ร้านเถอะบรรยากาศน่ารักมากและแถวนี้ก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรเหมือนแอบเหมือนอยู่ต่างจังหวัดนิดๆใช่
แล้วอิงบรรยากาศแบบชายทะเล
ใช่ใช่แต่ไม่ได้ชายทะเลนะคะแถวนวมินทร์แต่ว่าแอบเหมือนชายทะเลนะคะ
<laughs> ทะเล ครับ
อยากจะฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะว่าทำไมถึงต้องมาทานร้านนี้
เรามีคอนเซปต์ในตัวของร้านเองคือเราเน้นที่สดสะอาดและอร่อย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับก็อยากให้ ทุกคนได้ลองมาชิมดูว่า
ค่ะ
อาหารทะเลไม่จำเป็นต้องไปริมทะเลคุณสามารถมาทานที่กรุงเทพก็ได้
ค่ะค่ะ
นะครับ
แล้วที่นี่นะคะภัทรวรินทร์รับประกันเลยนะคะถูกปากลิ้นคนไทยจัดจ้านแล้วก็ถึงพริกถึงขิงจริงๆนะคะอร่อยจริงๆนะคะใครไม่มานี่พลาดจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเก่งคุณปุ้ยมากๆนะคะ
ครับขอบคุณ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับไปแล้วเจอกันในครัวค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเต้นรำ
สวัสดีครับ
ทำครัวนะคะสวัสดีนะคะน้องเทียน
สวัสดีครับพี่เมย์วันนี้เรามีเมนูอะไรเกี่ยวกับกาแฟแล้วครับ
นะสวัสดี ไม่มีค่ะคือเช้าวันนี้พี่รู้สึกสดชื่นกินกาแฟนะคะรับแสงแดด
อืม นี่มีกาแฟดำด้วยนะฮะนี่ดีครับ
มันกาแฟดำเพราะเราความอ้วนนะเราต้องกินกาแฟดำนะคะ
อ๋อ ดีครับ
นะวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะวันนี้เราจะทำสปาเกตตี้ฟิวชั่นแบบญี่ปุ่นนิดนึง
ครับ ใส่อะไรฮะ
น้องเทียนรู้จัก เขาเรียกว่าไข่อิคุระปะ
รู้จักครับ
มาจากปลาอะไร
ปลาไงฮะ
รู้แล้วว่าปลาอะไร
ไข่ปลาแซลมอนโอ้นี่มัน่
โอ้ยเก งเนาะไข่ปลาโอ้ลอง
ลองภูมิหนู
นี่นะคะ
ปกติเขาจะใส่ไข่กุ้งไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่สปาเกตตี้ไข่กุ้งแต่วันนี้นะคะเป็นวันที่โชคดีของเรานะคะได้ไข่ปลาอิคุระมาจากบริษัทจโคต้าเนี่ยนะคะสดๆเลย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้โห
กินหมดเนี่ยคอเลสเตอรอลพุ่งขึ้นสมองเลย
หมดแพ็คนี้ผมว่าค่าน่าจะประมาณ
หลายตังค์
20,000
โอ้ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงนะคะไม่น่าจะถึงนะไม่รู้เราไปขายดูไหมเดี๋ยวเราแบ่งเป็นแพ็คๆเล็กๆแล้วไปขาย
19,000 แน่นมากเลยอะ แล้วผมขอกินเป็นสปาเกตตี้ใส่แครอทแทนได้ไหมเรานี้ไปขาย
เอาดูแลนะคะนี่ดูงกไปนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราทำสปาเกตตี้อิคุระนะคะเข้าขายแบบว่าซีฟู้ดนิดนึง
ครับผม ครับ
เราก็ต้องมีซุปมาด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้พี่เลือกที่จะทำซุป
ฮะ
clam chowder
โอ้โหซุปนี้เป็นซุปที่เขาเรียกว่าเป็นซุปสัญชาติ
ซุปสัญชาติอะไร
สัญชาติอะไร ก็นี่ไงฮะถามพี่เมย์อยู่สัญชาติอะไร
American Boston
American Boston
นะคะ Boston เขาจะมี clams
Bostonian นะฮะต้องกิน
อะไร
Bostonian
บอสตอนแรกฟังเป็นอย่างอื่นจะไม่ถามว่าได้ยินเป็นอะไร
<laughs> โอเค
โอเคนะคะ ที่บอสตันนะคะเขาจะมี
Clam chowder
clam อาหารทะเลเยอะเนี่ยค่ะเขาจะนิยมทาน
ครับ
clam chowder ก่อนแรกนะคะพี่จะกินกาแฟแล้วให้เทียนทำทุกอย่าง
ครับ โอเค
เราจะต้องใช้ celery อยากให้เทียนสไลด์ celery
อุ้ย ง่ายมาก
โอเคไป
ทำตั้งแต่สมัย6-7
นะคะ
ปีที่แล้ว
ล่ะคะ
แล้วก็ยังทำไม่เป็นถึงทุกวันนี้
ให้เท่าๆกันนะคะ
ได้ครับ
ส่วนผสมของ clam chowder ของเราวันนี้นะคะมี celery นะคะเบคอนหอมแดงนะคะครีมนมสดแล้วก็ clam มะเขือเทศเอ้ยไม่ใช่ แครอทแล้วก็มันฝรั่งค่ะวันนี้อาจจะเพี้ยนเล็กน้อยเพราะว่าเสียวเทียนจะหั่นนิ้วตัวเอง ได้ใช่ไหมคะ
อุ้ยง่ายๆฮะ
โอ้เก่งนะคะแกโอ้หลับตายังทำได้เลยนะคะระหว่างที่เทียนเขาหั่นตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเอาเบคอนมานะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆขออนุญาตนะคะใช้เขียงร่วมกับเทียนด้วยนะคะ
หลับตาง่ายนะฮะ
นะคะเปิดไฟก่อนนะคะเอาเบคอนไปผัด เก่งจริงๆน้องค่ะ ระหว่างนั้นเราก็จะต้มเส้นสปาเกตตีนะคะเส้นสปาเกตตี
ครับเอาแบบ al dente หรือแบบไหนฮะ
al dente สิ al dente คืออะไรอธิบายได้ ไหม
al dente คือความสุกที่แบบว่ากึ่งสุกกึ่งดิบเพราะฉะนั้นเวลาเราทานเนี่ยมันจะกรุบกรุบกรอบกรอบ
เก่ง กรุบ สุกประมาณ 80% นะคะท่านผู้ชม
เพราะรู้อยู่อย่างเดียวฮะร้านอื่นมีอะไรบ้างนะ เกือบจะดูดีแล้วนะ
ดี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 นะคะเวลาต้มเส้นสปาเกตตี้นะคะอย่าลืมใส่เกลือในน้ำเดือดของเราด้วยนะคะ
ครับถ้า al dente นี่คืออะไรนะพี่เมย์
แล้วก็ al dente เนี่ยนะคะก็สุกประมาณ 80%
ไม่แล้วมันมีอะไรนะที่แบบกึ่งสุกมากดิบมาก
อันนั้นเนื้อแล้วมั้งไม่ใช่เส้น
ไม่ มันหมายถึงว่าวิธีการต้มมันมี al dente แล้วมีวิธี
ไม่มีอย่างวิธีอื่นหรอคะมันมี
มี al dente
al dente กับเละ
กะเละ
เพราะถ้ามากเกินไปก็เละโอ้ดูดิฉันเปิดเตาผิดฝั่งเก่งมากนะคะมันช้าไปนิดนึง
เข้ากันเป๊ะอย่างกับจับวางถ้าอยู่ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์คือ Copy และ Paste อะ ในตรงนี้ดูไม่ยากแล้ว
ไม่ยากแล้วนะ
มาพี่เมย์แล้วกัน
<laughs> ดัดจริตเนี่ย เอาเทียนเอาหอมแดงมาซอยให้ด้วยซอยเป็นไหม
เนี่ยฮะมันจะเป็นถ้าพี่เมย์สอนครับ
ไม่รู้สอนไปกี่ครั้งแล้วนะคะหอมแดงนะคะ
ครับผม
ผ่าฟุบ
เฟิบตรงกลาง
ตรงกลาง
หั่น
หั่น ก็
โอ้โห
แล้วก็ซอย ไปน้องเทียนครึ่งหนึ่งของลูกตูดอยู่ไหน
ผมอยู่นี่ฮะ
ไปทำอะไร ตูดอยู่นี่สอนไม่เคยจำวางเล็บจิกเข้าไปผ่าครึ่งหนึ่งก่อน นะครับแล้วเสร็จแล้ว
ปึ๊บ อ๋อได้แล้ว
ผ่าแต่อย่าให้โดนก้นไม่งั้น มันจะขาดแล้วเราจะจับยาก เฮ้ย
โอเค
โอเค
หลังจากนั้นก็
แล้วก็ซอยเลย
สอดด้านไหนฮะ
ซอยด้านไหน ด้านนี้ค่ะตูดนี้เราต้องเก็บเอาไว้ให้มันเกาะให้มันจับกันซอยด้านนี้เล็บจิกเข้าไป ไม่ต้องเคาะเขียงก็ได้มันไม่ได้อร่อยขึ้น <laughs> วางนอนนั่นแหละโอ้แค่นี้แหละ
อะไรไม่ได้ยากเลยเนี่ย
ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะท่านผู้ชมตุดมากอะค่ะหอยนะคะหอยถ้าเราซื้อมาหอยลายหอยตลับนะคะ
ครับ
ให้เอามาเสร็จแล้วแช่น้ำจืดนะคะ
อืม
เป็นสัก 2-3 ชั่วโมงให้มันคลายทรายก่อนนะคะถ้าจะให้เร็วขึ้นนะคะใช้วิธีแบบที่เขาบอกที่ภูเก็ตให้ใส่พริกหรือมะนาวนะคะให้เข้าไปแล้วมันจะคลายทรายได้เร็วกว่านะคะ
เออ อืม ครับ
หอยอย่าแช่ตู้เย็นค้างคืนมันจะเป็นเมือกมันจะไม่ค่อยสดและไม่อร่อยเป็นยังไงบ้างเทียน อย่าร้องไห้มันไม่ได้ซึ้งขนาดนั้น
ไม่รู้นะครับเนี่ย หอยลายห้ามแช่ตู้เย็นข้ามคืนนะครับ
ห้ามแช่ตู้เย็นห้ามแช่ตู้เย็นเพราะมันเป็นเมือก มันจะเป็นเมือกแล้วมันจะไม่อร่อย อันนี้เราก็ผัดไปให้มัน sweat นะคะใส่แครอท
อ้าวกี้ลืมเลย ก่อนใส่นี้พี่เมย์ใส่อะไรใส่เบคอน
พี่ใส่เบคอนพี่ใส่หอมใหญ่หอมแดงพี่ใส่ celery พี่ใส่แครอทนิดนึง
แล้วใส่น้ำมันไปป่ะฮะตอนแรก
นะคะ ยังไม่ใส่น้ำมันเลย
ไม่ต้องใส่อะไรเลยเพราะใช้มันจากเบคอน
ถูกต้องค่ะพี่ใช้น้ำมันจากเบคอนนะคะ เราผัดให้มัน sweat เหลือเหงื่อออกนะคะ
ครับ sweat หรือว่าเหงื่อออกนั่นเองนะฮะ
นั้นแค่นั้น
ลองนึกภาพครับความร้อนระดับที่ทำให้เหงื่อออกไม่ใช่ทำให้ไหม้นะฮะ
ถูกต้องเสร็จแล้วก็ใส่หอยลายลงไปเลย
ใส่ไปเลยนะฮะ
ใส่อันนี้เราคายทรายไปแล้วนะคะแช่ไว้กับน้ำเป็นหลายชั่วโมงแล้ว
ครับ ครับ
ผัดเลยพยายามอย่าแกะเปลือกมันเพราะถ้าแกะเปลือกมันจะไม่ได้ความหอมเปลือกมันเนี่ยมันจะ
อ๋อ
ไอความหอมของทะเล
บางคนบอกสั่งหอยลายผัดพริกเผาขอไม่ใส่เปลือก
ไม่มันเนาะกินหอยมันต้องแบบนั่งแทะ
ไม่อร่อยอ่ะ มันต้องค่อยๆแบบมาทีละอันมันจะต้องแบบเห็นคุณค่าของสิ่งมีชีวิตที่เขาอุตส่าห์ตายให้เรา
ใช่ อันนี้ก็เยอะไปแล้ว
นี่คำพูดพี่คำพูดพี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือแบบว่าเราอยากได้เวลาต้มไปแล้วมันมีเปลือกแล้วมันได้
ครับ เฮ้ยดูดีอ่ะ
รสชาติแล้วมันได้ความหอมของอะไรทะเลเส้นเราได้อะไรเต้นเต้นเรียง
ขอถ่ายรูปไปให้แม่ดูได้ไหมพี่เมย์
ทำไมอ่ะ
มันสวยอะชอบอันนี้
ได้เต็มที่ มันสวยตรงไหนวะ
มันดูดีอ่ะมันเป็นการแบบ
มันดูดี ดูดีนะครับ
ผสมผสานกัน
ปรุงรสด้วยเกลือนะคะแล้วก็ขอใส่เนยนิดหนึ่ง
เกลือ ฮะใส่เนยด้วยเหรอฮะ
นิดหนึ่งนะคะเพื่อความมัน
นิดหนึ่ง
นิดเดียว แล้วก็ใส่มันฝรั่งนะคะมันฝรั่ง
มันฝรั่ง
clam chowder นี่มันเป็นแบบซุปที่แบบค่อนข้างอิ่มเพราะว่ามันมีมันฝรั่งด้วย เสร็จแล้วสุดท้าย
ใช่ไหม พี่เมย์ดูแบบ
ไป
เป็นคน
อันไหนครีมอันไหนนมอันนี้นม นะคะเสร็จแล้วก็ใส่นม
นม
แล้วก็ใส่ครีม
อยากให้คุณผู้ชมมาดูใกล้ๆครับคือ มันเป็นการแบบ ผสมกันของวัตถุดิบจากธรรมชาติหลายๆอย่างซึ่งดูเผินๆเนี่ยดูเหมือนจะกินไม่ได้แต่จริงๆเนี่ยมันหอมมากฮะตรงนี้
ก็ไม่รู้ว่ากินได้ป่ะนะเดี๋ยวเราดูตอนหลังนะคะตอนนี้เราก็คือ
ครับ
ทิ้งให้มันเคี่ยวไปเรื่อยๆคราวนี้
เอาเนยลงไปผัดนะฮะ
เนยลงไปเคลือบกับเส้น แค่นั้นเลยจะบอกให้
นี่เป็นเทคนิคเหรอฮะ
ไม่ใช่นี่คือเมนูอันนี้ซึ่งมันง่ายมาก
อ๋อ
เนยเส้น
ครับ เนยเส้น เขาเรียกเส้นทาโกะอะไรที่เวลาเขากินตามร้านอาหารมันจะแบบมีสปาเกตตี้ไข่กุ้งเขาเรียกทาโกะใช่ไหมฮะ
ใช่จ้ะแต่อันนี้ขายอิคุระ
รุ่นใหญ่กว่า
รุ่นใหญ่กว่า
สนนราคาจานหนึ่งไม่น่าต่ำกว่า950 บาท
ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น
เหรอ
แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย
เสร็จเอาออกเอาขึ้นจากไฟนะคะ ใส่ไข่กุ้งอิคุระ เอ้ยไข่ปลา
ครับ
เราจะไม่ใส่เวลากระทะร้อนจัดไม่งั้นไข่เรามันจะสุก
เสียของ
ไม่งั้นมันจะสุก
ไข่ปลาแซลมอนนะฮะ คุณผู้ชมดูฮะ
เนี่ยแค่กินแค่นี้ก็อร่อยแล้ว อร่อย อันนั้นใส่ปากเธออันนั้นใส่ปากเธออันนี้ขอใส่นี่
อะไรอะไรฮะอร่อยมาก พอละให้แค่นี้
เอากลับบ้าน <laughs> ไม่ให้กินแล้วใช่ไหม
อร่อยมากครับไข่ฟองนึงคือปลาตัวนึงนั่นแหละใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอย่าเยอะเพราะว่าไข่นี้มันอร่อยอยู่แล้วปะ ไข่นี้มันอร่อยอยู่แล้วปะ
ครับอร่อยอยู่แล้ว
อร่อยอยู่แล้ว
ครับ
top ด้วย
สาหร่าย
สาหร่าย seaweed
โอเค
โอเคแล้วก็ top ด้วยไข่กุ้งอีกนิดนึงเอ้ยไข่ปลาแซลมอนอู้
เออเออเออโอ้
จบ
สุดยอด เชฟ ลืมเชียส
อร่อยไหม clam chowder ของเมย์มันจะแบบว่ามันไม่ค่อยซุปเท่าไหร่เพราะว่ามันจะเหมือนแบบเป็นสตูเลยเพราะว่าไข่มันเยอะ
ฮะ ใช่
เนาะ อ่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะสปาเกตตี้อิกุระกับ clam chowder ของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะต้องขอบคุณบริษัทจาโกต้านะคะที่นำวัตถุดิบดีๆมาให้พวกเราขอบคุณมากๆนะคะ
บริษัทจาการ์ตา ขอบคุณมากนะครับ
แต่ก่อนที่เราจะให้ทุกคนอื่นกินข้าวนะ อันนี้ต้องบีบมะนาวนิดนึงนะ
อ่า
บีบมะนาวอย่างนี้นะ
โอ้โหน่ากินมาก ทุกคนครับ
ทุกคนคะ
ทานข้าวครับ
กินข้าวครับ มันเต้นมาเลยอ่ะ
เต้นรำทำครัวไง
มันเต้นมาเลยอ่ะมันเต้นมาเลย
ช้อนมาชิมซุปนะ
เอาซุป
แล้ว
เลิฟเอามาทั้งหม้อไหมอ่ะ
กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยคุณเมย์วันนี้
ค่ะในช่วง Delight Me นะคะวันนี้ภัทรวรินทร์จะทำ ครีมเจลลี่ Black Sesame Seed ให้นะคะเป็นงาดำนะคะงาดำนี่มีประโยชน์มากมายนะคะมีประโยชน์อย่างเช่นอะไรบ้างเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ ขอขยายก่อนนิดนึงมองไม่เห็นนะคะมีโปรตีนนะคะ มีโพแทสเซียมมีแมกนีเซียมมีโซเดียมมี zinc นะคะมีวิตามินซีแคลเซียมด้วยมีธาตุเหล็กด้วยโอ้ดีไปทุกอย่างนะคะมีวิตามิน B ทุกชนิดเลยค่ะเพราะฉะนั้นกินไปเถอะค่ะดีต่อสุขภาพนะคะแล้วก็ทำง่ายด้วยมีส่วนผสมของนมสดครีมสดนะคะงาดำและผงเจลาตินและก็น้ำตาลทรายขาวค่ะ ก่อนแรกนะคะเราจะต้อง วัดตวงครีมก่อนนะคะให้เป็น1ถ้วยตวงอย่างละครึ่งนะคะครีมครึ่งหนึ่ง นมครึ่งหนึ่ง อันนี้พักไว้ก่อนนะคะก่อนที่เราทำอันนั้นเรามาคั่ว งาดำก่อนนะคะใส่ในกระทะนะคะไม่ต้องใส่น้ำมันเสร็จแล้วก็คั่วไฟอ่อนๆนะคะระวังไหม้ คั่วไป อันนี้คั่วเสร็จแล้วนะคะเราจะเอางาของเราใส่ครก และตำ วับ ตำเสร็จแล้วออกมาเป็นอย่างนี้ <laughs> ตำอย่าละเอียดมากนะคะเหตุผลที่เราต้องคั่วก่อนเพราะให้มันหอมนะคะเสร็จแล้วเราเอาครีมของเรานะคะ ใส่ในหม้อแล้วก็ตั้งไฟ นะคะไฟเบาๆนะคะอย่าให้ครีมเดือดนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายขาวประมาณ2ช้อนโต๊ะน่าจะอยู่ถ้าชอบหวานมากก็ใส่ได้อีกนะคะ ฟุบ และคนให้น้ำตาลละลาย ระหว่างนั้นเราใช้เจลาตินของเรานะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะ และละลายกับนม นะคะผงเจลาติน1ช้อนโต๊ะ ใช้กับประมาณ liquid ประมาณ1 cup นะคะถ้า2 cup ก็2ช้อนโต๊ะนะคะจำง่ายมากเลย เสร็จแล้ว คน ให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ลงไปเลย คนให้น้ำตาลละลายแต่ระวังอย่าให้นมเดือดนะคะ ระหว่างนั้นก็ใส่งาที่เราคั่วและบดไปเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราหาแก้วสวยๆมา แล้วก็ เทใส่แก้วเลย เรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็ใส่ในตู้เย็นประมาณ15นาทีรอให้แข็งตัวแล้วพร้อมรับประทานค่ะ ก็ผ่านไป15นาที20นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูพุดดิ้งของเรานะคะ เรียบร้อยพุดดิ้งงาดำของเราก็เสร็จสรรพนะคะก่อนรับประทานก็แต่งหน้านิดนึงมีใบมิ้นท์เล็กๆน้อยๆนะคะเสียบเข้าไปสวยงามพร้อมรับประทานค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมถึงเวลาที่แบบว่า สนุกที่สุด
ฟู้ดแลบครับ
งานแล้ววันนี้นะเป็นวันที่โชคดีมากของรายการเต้นรำทำครัว
ครับ ทำไมครับพี่เมย์
เรามีแฟนคลับมาจากทางบ้านด้วยโอ้โห
ครับ มาตรงนะฮะจากประเทศโบลิเวียครับ
ประเทศอะไรนะ
โบลิเวียฮะ
โบลิเวียอยู่ตรงไหน
อเมริกาใต้ฮะ
อเมริกาใต้แสดงว่าต้องดำเลยดิ
ครับ ไม่ครับหน้าตาดีครับคนโบลิเวียเนี่ยเป็น
ไม่ หน้าตาดี
average เขาเรียกว่าเฉลี่ยของประชากรเนี่ยหน้าตาดีอันดับ top 10 ของโลก
จริงป่ะ
พูดเป็นเล่นไปผมมั่วครับ
โอ้ ฮะ ค่ะตอนนี้นะคะขอเชิญแขกผู้มีเกียรติของเรานะคะน้องนิค่ะเชิญค่ะมาเลยค่ะ
เชิญครับ
เชิญตรงกลางเลยค่ะ
เชิญครับ
เอาใหม่นะคะขอแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิกค่ะ เป็นแฟนคลับพี่เมย์
อ๋อเป็นไงมาพี่เมย์ค่ะ
ติดตามพี่เมย์มาตั้งแต่พี่เมย์อายุประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ตอนหนูเด็กๆดีกว่าค่ะ
ฮะ
แสดงว่าพี่แก่แล้ว
ไม่
ละครเรื่องแรกที่เห็นพี่เมย์เล่นเรื่องอะไรนะฮะ
อย่าทำอย่างนี้กับพี่
อย่า
นะคะหนูรู้ไหมว่าหนูมาช่วงไหนของรายการ
ฟู้ดแลบ
Food Lab
Food Lab
Food Lab คืออะไรเทียน อธิบาย
Food Lab เนี่ยมันเป็นช่วงหนึ่งของรายการที่เราจะนำเสนอวัตถุดิบต่างๆไม่ว่าจะดีบ้างแพงบ้างถูกบ้างเลวบ้างมีประโยชน์บ้างมีประโยชน์บ้างซึ่งเราจะเอามาคิดเขาเรียกว่าอะไรคิด
อืม อืม อ่า อ่า
ค้นคิดคิดค้นนะฮะ
อืม อ่า
ซึ่งเมนูใหม่ๆ
อ่า
แล้วก็จะมาลองชิมกันว่ารสชาติเนี่ยผ่านหรือว่าไม่ผ่าน
แต่ โอเค
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมฮะ
หนูกินได้ทุกอย่างไหม
ได้ทุกอย่างค่ะ
โอเค หนู
วันนี้เป็นอะไรครับพี่เมย์
วันนี้นะคะจะเป็นไอศครีมชนิดหนึ่งนะคะที่พี่เมย์ทำมาเพื่อเซอร์ไพรส์แขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะขอพี่เมย์ไปหยิบก่อนนะคะ
ครับ อ๋อนี่คือทำเสร็จแล้ว
อ๋อแน่นอน
ไม่ต้องมาทำอะไรเลย
ไม่ต้องนะคะ
นั่นเนี่ย
อ่ะ
หน้าตาดูดีทีเดียวเชียว
ดูดีไหมคะ
นี่มัน cookie and cream โปะด้วยบลูเบอรี่ข้างบนหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช
มันคืออะไรครับ
่ เดี๋ยวจะต้องให้น้องเขากินก่อนเธอต้องอนุญาตขอแบบว่า
คำใหญ่ๆอ่ะ
คำใหญ่ๆเพราะว่า
ครับ มาไกลจากโบลิเวียจะมาให้ชิมคำเล็กๆไม่ได้
โบลิเวียใช่เดี๋ยวว่าพี่เมย์จะให้โดนๆหน่อยนะคะ โอเคค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ถ้ามันกินไม่ได้หรือเข้าโรงพยาบาลอย่าว่ารายการเต้นรำทำครัวนะคะโอเคค่ะจบ
โอเคค่ะ พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
5 4 3 2 1อร่อยไหมครับ สื่อสารกันหน่อยสิฮะ
จริงปะ จริงเหรอ
เอ้ย พูดเป็นเล่น
รสชาติเป็นยังไงอธิบายก่อน
มันเป็นมูสมูส
มูดมูดแล้วก็
มูส
เหมือนชีสชีส
ชิชิอ้าว พี่รักหนูที่สุดในโลกขอบคุณมากแล้วไงต่อแล้วไง
แล้วไงต่อฮะ มูสมูสชีส
มันก็เหมือนมันก็จะออกแบบเค็มๆแบบชีสชีส
ฮะ
คือรู้ว่าเป็นชีส
เห็นไหมพี่บอกแล้วลิ้นน้องเขาผ่านปะ
ผ่านไหม ผ่านเลยผ่านเลยจบเลยผ่านแล้ว
โอ้โห 1 ถึง 10หนูให้คะแนนเท่าไหร่
เต็ม10
จริงๆไม่เป็นไรเพราะนี่คือทดลอง
แปด
8
8
จบข่าว
จบข่าวครับสรุปเฉลยได้ยังครับว่าตอนนี้มันคือไอศครีมอะไรกันแน่
เห็นไหม อันนี้คือไอศครีมบลูชีส
ไอศครีมบลูชีส
หนูเคยกินบลูชีสป่ะ
ไม่เคยค่ะ
บลูชีสเป็นชีสที่คนไทยแบบว่าไม่ชอบมากที่สุดเป็นชีสที่ขึ้นราและทุกคนบอกว่าเหม็นที่สุดในโลกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แสดงว่าลิ้นน้องคนนี้ถึงจริงๆนะคะ
ครับ ครับ ถึงครับ
วันนี้นะคะขอบคุณแขกรับเชิญที่น่ารักของเรามากเลยนะคะอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ขอบคุณมากนะครับโอ้โหลิ้นถึงจริงๆ บอกแล้วเขามาจากโบลิเวีย
โบลิเวียนะคะลิ้นถึงจริงๆนะคะใครก็ตามนะคะที่จะติดตามรายการเต้นรำ ทำครัวอย่าลืมไปตามใน
ครับ
Facebook นะคะหรือว่าเป็น IG ของภัทรวรินทร์หรือไม่ก็น้องเทียนสำหรับวันนี้นะคะเมย์น้องเทียนแล้วก็น้อง
ครับ
นิก
นิกนะคะที่แบบว่าลิ้นมังกรนะคะขอลาไปก่อนเจอกันสัปดาห์หน้าในรายการ
ลาไปก่อนครับ ครับ เต้นรำ ทำครัวครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณน้องนิกมากค่ะเทียนเขาบอกว่าอร่อยอะเทียนให้
ขอบคุณมากครับโอ้
มันอร่อยจริงเหรอ
ก็ เดี๋ยว
ชีสเลยอะค่ะ
มานี่อ่ะรอสิ รอ
บูชีส
อ๋อ อร่อยใช่ อ๋อจริงเหรอ อะไรวะ อะไรวะ
แกล้งคน
แม่อุตส่าห์แอบทำแบบเงียบๆกะว่าให้แบบ อะไรวะ
เดี๋ยวชิมคำโตๆให้ดู
แล้วนี่แบบว่าถ้าท้องเสียจะว่าพี่นะโปรดิวเซอร์อยู่ในคิดตามปะ เป็นไง